สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่ม Thinkercise วี อาร์ นะครับผม วันนี้จะมานำเสนอโปสเตอร์ของตัวโปรเจกต์สองของสาขามัลติมีเดียนะครับผม ผมนายทูตอภรรัตน์รหัส หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ครับผม
ดิฉันนางสาวธิรดา ธีร์ธรรม หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สามสี่ ค่ะ
โดยมีที่ปรึกษาครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริอร วิทยากรนะครับผม
นี่ก็เป็นโปสเตอร์ของกลุ่มเรานะคะ โดยหัวข้อจะมีดังต่อไปนี้ แล้วก็จะพูดในหน้าถัดไปค่ะ บทคัดย่อนะคะ Thinkercise วี อาร์ ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้สำหรับทบทวนภาษา Python เบื้องต้น โดยจะนำเสนอในรูปแบบเกม วี อาร์ เพื่อให้ผู้เล่นได้ออกกำลังกายไปด้วย ซึ่งผู้เล่นจะต้องต่อยเป้าเพื่อตอบคำถามและหลบหลีกสิ่งกีดขวางเพื่อทำคะแนนให้ได้มากที่สุดค่ะ สำหรับกลุ่มผู้ใช้นะคะ ก็คือผู้ที่มีความสนใจในด้านภาษา Python หรือกำลังทบทวนในเรื่องนี้ค่ะ โดยจะมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นช่วงอายุที่มีความรับผิดชอบในการรักษาอุปกรณ์ แล้วก็มีความรู้ด้านภาษา Python มาบ้างแล้วค่ะ เครื่องมือที่ใช้นะคะ ก็จะมี Illustrator ภาษา C plus plus ที่จะใช้ในโปรแกรม Unreal Engine สี่ ในการพัฒนาเกมค่ะ แล้วก็ผู้ใช้จะต้องใช้อุปกรณ์ Oculus Rift เพื่อเข้าถึง วี อาร์ นะคะ คำถามในเกมก็จะครอบคลุมเนื้อหาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ทั้งหมด เก้า หัวข้อ แบ่งออกเป็น สาม ระดับตามความยากของคำถามดังนี้ค่ะ ระดับง่ายก็จะมีเรื่อง variable data type built-in function ส่วนระดับปานกลางก็จะมีเรื่อง if else loop built-in exception และระดับยากก็จะมีเรื่อง function data structure conditional and loop ค่ะ
นี่จะเป็นตัว flowchart คร่าวๆของตัวเกมเรานะครับผม ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เมื่อเริ่มเล่นครับ ผู้เล่นจะเจอเมนู แล้วก็ในตัวเมนูครับสามารถเลือกได้ว่าจะไปเล่นโหมด Play หรือว่าโหมด Tutorial ซึ่งโหมด Tutorial จะเป็นโหมดฝึกฝนนะครับผมให้ผู้เล่นนะครับเข้าใจว่าตัวเกมเล่นยังไง แล้วก็โหมด Play เมื่อเข้าไปครับเราต้องทำการกรองน้ำหนัก เพื่อที่จะให้ตัวระบบครับนำไปคำนวณในตัวคำนวณแคลอรี่ในตัวเกมนะครับผม เมื่อกรอกน้ำหนักแล้วผู้เล่นต้องทำการเลือกหัวข้อ แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยครับผมเมื่อผู้เล่นเข้าสู่หน้าเมนูหลักจะมีลักษณะดังรูปนะครับผมรูปที่หนึ่งจะเห็นว่ามีปุ่ม Start Tutorial และ Exit นะครับผมเมื่อผู้เล่นกดเข้าปุ่ม Start ก็จะเป็นตามที่อธิบายไปใน flowchart เบื้องต้น แล้วก็ Tutorial ก็เช่นกันครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายในโหมดของ Tutorial ก่อนนะครับ จากที่เห็นในรูปที่สองนะครับผม เมื่อเราเข้าโหมด Tutorial มาแล้วจะมีเป็นตัว ยู ไอ หน้าอธิบายการเล่นนะครับผม ซึ่งจะบอกถึงวิธีเล่นแล้วก็จุดประสงค์ของเกมที่ว่าเราจะเล่นเกมนี้ได้ยังไงนะครับผม แล้วก็เล่นไปในเกมครับจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผม ต่อมาครับเป็นตัวอย่างภายในเกมครับผมก็คืออันนี้จะเป็นในโหมดของการฝึกเล่นนะครับผมหรือโหมด Tutorial ก็คือเมื่อเริ่มเล่นมาครับผู้เล่นจะเห็นตัวคำถามแสดงขึ้นมาตลอดเวลาครับผมซึ่งระหว่างที่แสดงคำถามครับจะมีเป็นตัวเป้าต่อยครับค่อยๆลอยเข้ามาทำการรบกวนการคิดของผู้เล่นครับซึ่งผู้เล่นนะครับต้องทำการต่อยในระหว่างที่ทำการคิดไปด้วยนะครับผมเมื่อผู้เล่นต่อยถึงสักระยะหนึ่งแล้วครับจะมีสิ่งกีดขวางโผล่ขึ้นมาให้ผู้เล่นทำการหลบนะครับหากไม่หลบนะครับผู้เล่นก็จะเสียคะแนนครับผมเมื่อผู้เล่นหลบแล้วครับก็จะเข้าสู่หน้าเลือกคำตอบครับผมเมื่อเลือกคำตอบเสร็จปุ๊บผู้เล่นนะครับต้องทำการเลือกคำตอบให้ถูกเพื่อทำการเพิ่ม combo เพื่อเอา combo นะครับไปคูณกับคะแนน เพื่อจะได้คะแนนสูงขึ้น แล้วก็นี้จะเป็นโหมดเริ่มเล่นนะครับผม เมื่อผู้เล่นกดปุ่ม start นะครับผมก็ผู้เล่นจะเข้าสู่หน้าเลือกน้ำหนักใส่น้ำหนักนะครับผมก็เมื่อผู้เล่นใส่น้ำหนักเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่การเลือกหมวดหมู่ครับผมซึ่งจะเป็นในลักษณะดังรูปที่เห็นนะครับผมเมื่อผู้เล่นเข้าสู่หน้าเล่นตัวเกมแล้วครับผมก็จะเป็นเหมือน tutorial เลยครับก็คือจะมีเป็นตัวคำถามโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีเป็นตัวเป้าต่อยผู้เล่นต่อยครับผมเช่นเดียวกันครับก็คือจะมีสิ่งกีดขวางโผล่มาหลังจากต่อยเป้าเสร็จนะครับแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นตัวเลือกคำตอบโผล่ขึ้นมาเหมือนกันครับผมแต่ว่าอันนี้จะแตกต่างกับโหมด tutorial ตรงที่ในการเล่นหนึ่งครั้งครับผมจะมีคำถามทั้งหมด สิบคำถาม ซึ่งเราจะวนลูปตั้งแต่ตัวคำถามโผล่ขึ้นมาจนถึงตัวเลือกคำตอบขึ้นมาครับสิบรอบ จากนั้นจึงเข้าสู่โหมด Fever Time ครับโหมด Fever Time ก็คือโหมดที่ว่าจะให้ผู้เล่นนะครับต่อยเป้าที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่จำกัดโดยที่ไม่ต้องมีตัวคำถามเข้ามากวนใจครับผมเพื่อทำการเก็บคะแนนในช่วงสุดท้ายของเกมนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมเมื่อผู้เล่นเล่นจบก็ตัวเกมจะพาผู้เล่นกลับไปสู่หน้าเลือกหมวดหมู่นะครับผมเพื่อทำการเลือกเล่นใหม่หรือว่าออกจากเกมนะครับผม
จากกลุ่มทดสอบที่อยู่ในช่วงอายุเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด ปี จำนวน ยี่สิบ คน แบ่งเป็นชาย สิบสอง คน และหญิง แปด คน โดยแบ่งผู้ทดสอบเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง จะทบทวนด้วยตัวเอง กลุ่มที่ สอง จะทบทวนด้วยตัวเอง แล้วก็เล่นเกมเราควบคู่ไปด้วยค่ะ ผู้ทดสอบจะต้องทำ pre-test แล้วก็กลับไปศึกษาตามรูปแบบของแต่ละกลุ่มเป็นเวลา เจ็ด วัน จากนั้นจึงทำ post-test จากการทดลองสรุปได้ว่าเกมของเรานั้นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของผู้เรียนในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ถึง สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีประสิทธิภาพในการเผาผลาญแคลอรี่มากกว่าการทบทวนด้วยตัวเอง โดยผู้ชายจะเผาผลาญแคลอรี่ไปประมาณ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด แคลอรี่ต่อเกม ผู้หญิงจะเผาผลาญแคลอรี่ไป สี่สิบหกจุดเก้าแปด แคลอรี่ต่อเกมค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของผู้เล่นนะคะ ส่วนมากจะเป็นไปเชิงบวกค่ะ โดยส่วนมากจะพูดถึงเกี่ยวกับมันท้าทายแล้วก็สนุกในการทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็มีฉากกับ interface ที่สวยงาม ด้วยความที่ว่าเกมของเราเป็นเกม วี อาร์ ก็เลยดึงดูดผู้เล่นได้มากกว่าการนั่งทบทวนด้วยตัวเองค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัว คิว อาร์ Code เข้าสู่ Video Demo นะครับผมซึ่งคณะกรรมการสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปรับชมตัว demo ของเกมได้เลยครับผมก็ทั้งหมดจะเป็นการ present เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ